เดี๋ยวเรามาเตรียมตู้ลำโพงและติดตั้ง สวิตช์อะไรต่างๆกันนะครับ เป็น EP ที่ 3 นะครับ ใครยังไม่ได้ดูวิธีการเตรียมแบตเตอรี่ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ไปย้อนกลับไปดู EP 1 และ 2 ได้นะครับ ต่อไปเรามาเจาะรูเพจกันก่อนนะครับเนี่ยตัวนี้ผมจะเจาะรูที่ตัวไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ AUX รูบอร์ด volume แล้วก็รูสวิตช์ VIP แล้วก็รูแจ็คชาร์จ DC นะครับ ใช้คัตเตอร์เจาะให้เป็นรูกลมได้เลยนะครับ เจาะเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราเอาแจ็ค DC มาติดตั้ง ที่เราเตรียมไว้นะครับ ติดตั้งลงไปเรียบร้อยประมาณแบบนี้นะครับ ขันน็อตด้านล่าง สาย AUX นะครับ มาติดตั้งที่รูนี้ นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย แบบนี้ ต่อไปเอาบอร์ดที่เราเตรียม สายกับปลั๊กสวิตช์มาเรียบร้อยนะครับ หันด้านนี้มา โอเคนะครับ หลังจากนั้นเอาสาย AUX เสียบเข้าไป สาย AUX เนี่ยเสียบเข้าไปก่อนเอาบอร์ดเข้าตู้นะ ถ้าเอาเข้าตู้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเสียบสายยาก คลายน็อต 5 ตัวนี้ออกนะครับ ถอดออกก่อนเพื่อที่จะสวมเข้าไป นะครับ หลังจากถอดน็อตออกเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาสายลำโพงเนี่ยร้อยเข้าไป ในรูนะครับ จะมีรูอยู่เห็นไหมครับ เข้าไปที่ห้องช่องลำโพงเสียงกลาง นะครับร้อยสายลำโพงออกมาด้านหน้าแบบนี้ เสียงกลางแหลมนะครับ หลังจากนั้นเอาสวิตช์ VIP มา ใส่สวิตช์ VIP ก่อน นะครับ ติดตั้งสวิตช์ VIP เข้าไปในรูนี้นะครับ วิธีการเสียบ connector กับสวิตช์ VIP เดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงว่าตรงสวิตช์ VIP เนี่ยมันจะมีขั้วบวกนะครับ บวกและลบ เอาสีแดงไว้ทางบวกนะครับ ขั้วสีแดงเนี่ย ไว้ทางบวก ครับ เสียบปลั๊กเข้ากับ สวิตช์ VIP เข้าไป แบบนี้ หลังจากนั้นสวมบอร์ดขึ้นมานะครับ ใส่เข้าไปในตู้เราจะสังเกตเห็นว่าบางที เกลียวมันอาจจะไม่โผล่นะครับถ้าไม้มันหนา แต่ถ้าเกลียวมันโผล่ใส่น็อตได้ก็ใส่เลย แต่ถ้าใส่น็อตไม่ได้นะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดหนังกรีดบริเวณขอบๆเนี่ยเพื่อให้สามารถใส่น็อตได้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณแบบนี้นะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดหนังออกไปหน่อย เพื่อที่จะ ใส่น็อตได้ เห็นไหมเกลียวโผล่แล้ว ประกอบใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะสามารถใส่ลูกบิดได้แล้ว เห็นไหมครับ ภายในด้านหลังโล่งๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่มาวางตรงนี้ เพื่อต่อแบตเตอรี่กับที่ชาร์จ ต่อแบตเตอรี่เข้าไป ต่อสายชาร์จเข้าไปนะครับ ลอง test ระบบดูนะครับ เปิด ไฟติดนะครับนี่ให้ดูว่าไฟสีเขียวมันติดละ แล้วก็เปิด ไฟที่บอร์ดก็จะติด นะครับนี่แสดงว่าระบบแบตระบบชาร์จเราโอเคละ ต่อไป เดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปการต่อดอกลำโพงนะครับใน EP ต่อไปครับผม